ครับมาชมมวยคู่เอกของรายการนะครับเพชรบางบอน ก่อเกียรติยิมนะครับ อุ่นหมัดกับบอยโดซิมันจุนตักนะครับ นักชกชาวอินโดนีเซีย สำหรับเพชรบางบอนนะครับ ปัจจุบันอายุ32 ปีนะครับ ชื่อจริงว่า Karoon Jarupianlerd เป็น เด็กจากเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ ผ่านการชกมวยไทยในนามมีราชัยหัวเล็กซี่นะครับ แล้วก็เคยเดินทางไปชิงแชมป์โลก 115 ปอนด์ของ WBO นะครับ ก็แพ้ให้กับ อิโนเอะนะครับ วันนี้กลับมาอุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่งกับบอยโดนะครับบอยโด ในวัยใกล้เคียงกันนะครับ33 ปีนะครับ เคยผ่านการชกกับนักมวยไทยมาโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุริยันเทพฤทธิ์นรสิงห์เพชรชลทานนะครับ แม่ปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาโชคโชนนะครับ
ครับ
สำหรับบอยโด
เป็นสิงห์ร้ายอีกคนหนึ่งจาก อินโดนีเซียครับนนท์ครับ
ครับรางวัลพิเศษมาแล้วนะครับ คุณหมอวิวัฒน์ก็ 10,000 บาทนะครับยาน้ำมะกรูดและสบู่สมุนไพรไทยตามหมอวิวัฒน์
ในห้างเชิดชัยชู 2 นิ้ว2 นิ้ว
ส่วนในห้างเสือ 2,000 บาทนะครับ
2,000 บาท
ในห้างเสือเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์นะครับ
คือชนะน็อกหรือชนะคะแนนให้หมด
ให้หมดเลยอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ว่าน็อกหรือคะแนนก็รับไปเลยครับ นอกจากค่าตัวนะ 12,000 บาท
เอาแล้วครับเดี๋ยวอาจจะมีทยอยมาอีกนะ
ครับ
มีทยอยมาเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเพชรบางบอนนะครับในการกลุยทางสู่บัลลังก์โลกอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
เคยชิงแชมป์มาแล้วนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โอ้โหแต่จะดู115 ปอนด์ตอนนี้โอ้โห อาจารย์ ศรีสะเกษโรมันกอนซาเลส โอ้โหครับ
เป็นรุ่นที่
แล้วก็อะไรอิโนเอะคาร์ลอสคูเอดาส
โอ้โห
ฟรานซิสโกเอสตาดา
นะ แต่ละคนนะ
ครับ <laughs> ระดับโลกทั้งนั้นนะครับ
ของแข็งดังนั้นนะ
ครับ
โอ้
ก็ต้องติดตามนะครับ
ไม่แน่จริงนี่ยืนอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่แน่จริงยืนอยู่ไม่ได้เอาน็อกได้เลยครับ เพชรบางบอนครับในห้างเสือ 2,000 บาทครับ ยาน้ำเสือ11 ตัว วันนี้ดูเนื้อตัวเพชรบางบอนแล้วก็ แม่สายปิ้งเลยนะ
ครับ
มาดีครับนี่ครับขวา แล้วก็มี จังหวะให้เห็นใหม่ๆนะครับในการออกหมัด มีหมัดชุดหมัด ขยับ เดินเข้าหากับซิแมนจุนตัก
คุณพ่อควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับหัวแท็กซี่ แล้วก็น้องชายนะครับครูนิว พี่ชายน้องก๊อฟนะครับก็ดูแลอย่างดีนะครับ ช่วงปลายยกแรก คุณลุงหมอวิวัฒน์ก็มาให้กำลังใจทุกครั้งนะครับในยามที่หลานชายขึ้นชกหมดยกที่หนึ่ง
ขับมาชมภาพสดๆกันต่อครับเวทีก่อเกียรติสวนลุมไนท์บาซ่า กับมหกรรมมวยโลกบลูไรเดอร์สะท้านโลกครับเพชรบางบอนก่อเกียรติยิม วันนี้อุ่นหมัดกับบอยโดซิมแมนจูตัก ขอบคุณสวนลุมไนท์บาซ่าครับเครื่องดื่มบลูไรเดอร์กุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโล แล้วก็ทวินสเปเชียลครับร้านอาหารสนามสุขหนองคายครับ
ครับนอกจากรางวัลพิเศษคุณหมอวิวัฒน์แล้วก็ในห้างเสือ11ตัวแล้วนะครับยังมีนายประมงนะครับ ปลาอาจิปรุงรสย่างมีจำหน่ายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำแฟมิลี่มาร์ทและร้านของฝากทั่วประเทศจะมอบผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ
ก็ อ๋ออัดฉี
ใช่ครับให้กับเพชรบางบอนนะครับ
ดเป็น ผลิตภัณฑ์ได้รวมๆกันหลายพันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียว
ฮะเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ นายประมงนะครับ
ครับ
ชมกันต่อยก2
บอยโดสแมนจุนตักไม่กลัวครับเดินเข้าหาดูเนื้อตัวแล้วมาดูกล้ามเนื้อดูแขนดูอะไรก็ใหญ่นะครับ ดูเหมือน
น้ำหนัก ได้เปรียบนะครับอาจารย์ไบโดนั้นปะทะเบอร์ใหญ่มาโชคโชนเลยนะครับ ชกกับชลธารศรีสะเกษเทพฤทธิ์ เพชรสุริยันนรสิงห์ครับ ต่อยกับมวยดีๆมาทั้งนั้น
พูดง่ายๆว่า เขาต่อยได้ตั้งแต่126ลงมาถึง118เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
มนุษย์ลูกโป่ง
ทำน้ำหนักได้ดีนะครับ
ครับ
เดินต่อยแบบเรื่อยๆครับซิแมนจุนตักนะครับต่อยไม่หยุดครับสังเกตดูครับ เดินยิงไปเรื่อยครับมีอัปเปอร์คัตมีฮุกซ้ายฮุกขวาน่ากลัวครับ เป็นการอุ่นเครื่องที่ต่อยกันจริงจังนะครับไม่ได้ต่อยกันเล่นๆ ต่อยไม่หยุดครับ ดูแล้วไม่เหนื่อยครับจังหวะการหายใจดีนะครับ
เป็นมวยชกสนุกครับบอยโด โปรโมชั่นของไทยก็สั่งมา ให้มาชกกับนักชกในสังกัด หลายโปรโมชั่นเลยนะครับ วันนี้มาเจอกับเพชรบางบอน ซึ่งถือว่าเป็นนักมวยแถวหน้าเลยนะครับ รอที่จะ ได้รับโอกาสชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่2นะครับ
ครับ เคยขึ้นถึงอันดับโลกสูงสุดก็เบอร์2นะนนท์นะ
ใช่ครับ
เบอร์2เบอร์1นี่ยังไม่ถึงนะเพชรบางบอนผมว่าเบอร์1 ยังไม่ถึงแต่ตอนนี้ได้ชิงนั้นเป็นเบอร์2อยู่
ครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมา แล้วว่ากุยทางสู่บัลลังก์โลก ไต่อันดับขึ้นมาใหม่นะครับ แม้ว่าจะแพ้กับมิเนเวก็ถือว่าสร้างผลงานไว้อย่างดีนะครับ ไม่เสียของนะครับ อายุก็ยังไปได้นะครับ31ย่าง32ครับ เป็นมวยขวาครับฝีไม้ลายมือนั้นแพรวๆครับเพชรบางบอน ช่วงหลังก็พัฒนามีทั้งลุกทั้งรับนะครับตามสูตรของเฮียแท็กซี่ครับ หมดยกที่2
กลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่ได้เห็นนะครับท่านผู้บริหารนะครับคุณชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัยแล้วก็คุณไพโรจน์ทุ่งทอง แห่งสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณ Playhouse Magical Cabaret บริษัทห้างขายยาตราเสือดาวครับเครื่องเสียงติดรถยนต์ Priority หลังคาฝาครอบกระบะสมาร์ทท็อป นะฮะพิชัยกิตติธิครับเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัด
ขอบคุณเสี่ยหนุ่ยนะครับคุณอเนกจิตตขจรเกียรติกาแฟโบราณตรามังกรบินรสเข้มข้นกลิ่นหอม จิตใจนานนะครับ ชมกันต่อยกที่3นะครับ เพชรบางบอนอุ่นหมัดกับบอยโด จากอินโดนีเซีย นักชกอารมณ์ดีนะครับบอยโด เป็นมวยที่ชกสนุกครับ ซ้าย ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาโชคโชน ชกกับเพชรบางบอนเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เคยขึ้นป้ายแล้วก็วืดไปวืดมานะครับ เพราะเขาก็ชกกับเทพฤทธิ์นรสิงห์แล้วก็เพชรนะครับ วันนี้เจอกับเพชรบางบอนภาคแรก จะเอาอยู่ไหมครับเจ้าแก๊ป
ยิงขวาเข้าไปเต็มๆครับ ซิแมนจุนตักยังเฉยครับโดนซ้ายโดนขวาครับโดนอีกแล้ว รางวัล อัดฉีดครับ
เหมือนเดิมครับอาจารย์เหมือนเดิม
ยานามกุฎ ยานามกุฎหมอวิวัฒน์ 10,000
ในห้างเสือ11ตัว 2,000 นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนายประมงนะครับ เป็นปลาอาจิปรุงรสย่างนะครับ
ปลาชีปรุงรสยาก
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้การสนับสนุน มหกรรมมวยโลกศึกบลูไรเดอร์สถานโลกครั้งนี้นะครับ เราอยู่ที่สนามมวยก่อเกียรติสวนลุมไนท์พลาซ่า
ยืน ครับ
รัชดาภิเษก
อยู่ในภายในโรงแรมเดอะบลาซ่านะครับ ชั้น 4 นะครับชั้น 4 ของอาคารโรงแรมเดอะบลาซ่าชั้น 4 ท่านก็เข้ามาชมการแสดงคาบาเร่โชว์ก็มีให้ชม ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้หรือพักที่อื่นนะครับก็มีคณะกรุ๊ปทัวร์นำคณะเข้ามาชมเป็นประจำทุกวัน
ครับติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สถานที่ก็กว้างขวางนะครับแสงสีเสียงอลังการ เมื่อสักครู่นี้มีลูกชุดครับเจ้าแก๊ปนี่ครับโชว์ลูกชุด 1-2 แล้วก็ถอยวนออกมา
ครับ มวยที่จะเดินทางสู่บัลลังก์โลก ต้องชกแล้วให้เข้าตาครับโชว์ฟอร์มให้สวย ปลายยกครับ หอยโดดเดินเข้ามาฮุกขวา ออกน้อยแต่หนักครับ ลูกหนักยังอยู่ที่บอยโดครับน่ากลัว เป็น โอ้หมดยกพอดีครับ การอุ่นหมัดของเพชรบางบอนก่อเกียรติยิม เจอกับจอมอันตรายจากอินโดนีเซียครับบอยโดซิแมนจุนตัก ดูท่าทางจะน็อกกันยากนะนนท์นะ
ครับยิ่งชกยิ่งใหญ่นะครับบอยโดซิแมนจุนตัก ก็ดูนะครับยก4แล้วขอบคุณบลูไรเดอร์นะครับคุณสันติพงษ์ทิพย์สุคนคุณบรรยงจันทร์สว่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณสวนลุมไนท์บาลาซ่านะครับรวมไปถึงโซโลนะครับ คุณธรรมศักดิ์ วันนี้มาเองเลยนะครับ
ครับ
มีมวยที่ไหนไปทุกที่นะครับคุณธรรมศักดิ์
เป็นนายห้างคนหนุ่มครับ อยากจะได้กุญแจคุณภาพดีๆเครื่องมือช่างนึกถึงโซโลครับ โอ้โหทิ้งขวาครับไม่โดนครับ เดินลุกไล่ครับ
วิ่งเลยวิ่งเลย
เดิน
<laughs> แทบวิ่งเลยบอยโด
เร่งเร่งใหญ่
คือเขาเป็นนักชกอารมณ์ดีนะเขาเป็นนักชกอารมณ์ดีบอยโดเนี่ย
ก็เป็น ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาไทยหลายครั้งโอ้ยฮุกขวา
อุ้ยโดนครับโดน
แม
โอ้โหโดน่ครับปล่อยโดนทิ้งเอาแล้วครับเพชรบางบอน ติดอยู่ตรงมุมครับออกวนออกได้ไหม วนออกได้ครับวนออกซ้ายปล่อยโดนลุกไล่ต่อครับยิงขวา ยิงขวา อู้ขวาลำตัวครับ ลูกหนักมาแล้วครับนนท์
โอ้ลูกนี้ยกนี้บอยโดจัดเต็มเลยครับ แม่เพชรบางบอน บางจังหวะก็โดนบางจังหวะก็ กันได้นะครับ หาจังหวะเดินหน้าชนเลยครับ
เอาละครับ โชว์เอาหน้ารับแล้วปล่อยโดท้าทายครับเอาหน้ารับ เอาหน้ารับเลยนี่รับเหรอโน่นนั่นนั่นปล่อยหมัดแล้วมาครับแม่เอาหัวดันมาเลยนะ กรรมการต้องเตือนครับใช้หัวดันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับผิดกติกาครับ เพชรบางบอนแยบครับแยบซ้ายสกัดการบุกนี่ครับหมัดซ้าย แยบเปิดการ์ดครับแล้วก็อัดขวาลำตัว ถ้าเผาการบุกลงไปแบบนี้เพชรบางบอนก็หลอกล่อต่อยแบบ หลอกต่อยเอานะครับเพชรบางบอนดึงตัวหลบฮุกซ้าย
คือถ้าดูจังหวะความไวนั้นอยู่ที่เพชรบางบอนครับ เพชรบางบอนนั้นสายตาจังหวะเข้าออกนี่แค่คล่องว่องไว จะใช้ความไวครับใช้จังหวะฝีมือ บอยโดนั้นใช้ลูกหนักครับเหวี่ยงเมื่อกี้นี้แม่จั่วลมครับ ดูท่าทางหายใจหอบเหนื่อยแล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่าใช้กำลังเยอะมากครับ บางจังหวะนี่ต่อยไม่โดนก็โซซัสโซเซนะครับ
ขาเริ่มอ่อนแล้วขาเริ่มอ่อนแล้ว
เขาก็ช้าไม่ได้ครับถ้าช้าโดนหลอกต่อยนะครับนี่ครับ
ใช่ใช่ เจอมวยจังหวะฝีมือไวๆนี่โดนต่อยมันสะสมไปเรื่อยๆมันก็เจ็บก็เอ้าควงหมัดครับแม่ทำท่าควงหมัด
<laughs> ผมเสียวว่าแกจะตีเข่าเลยอาจารย์
ควง หมดยกพอดีครับ
หมดยกครับหมดยก
ท่านประธานบริหารสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนะครับคุณไพโรจน์ทุ่งทองครับ
ขอบคุณบูไรเดอร์นะครับคุณสันติพงษ์ทิพย์สุคน คุณบรรยงจันทร์สว่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณโซโลนะครับคุณธรรมศักดิ์จิววัฒนาศักดิ์นะครับ
ปอกุ้งเผาเวสเกตบางใหญ่นะครับแล้วก็บริษัทฮัตยีกรุ๊ปขอบคุณ คุณพรโรจน์เก่งวินิตนะครับประธานกรรมการบริษัท JNS อันดามันจำกัดผู้ผลิตปลาอาจิปรุงรสย่างในแบรนด์นายประมงมาตรฐานส่งออกครับ
โอ้เผลอแป๊บเดียวนะครับยก5แล้วครับ เพชรบางบอนก่อเกียรติยิมกับบอยโด ซีแมนจุนตักนะครับ นักชกชาวอินโดนีเซีย ยก4นี่ใช้แรงเยอะมากนะครับ
ครับ
ครึ่งนาทีแรกนี่อันตรายนะครับมีหมัดชุด แต่หลังจากนั้นครับพอแกเดินช้าก็โดนเพชรบางบอนหลอกต่อย นี่แหละครับนี่ครับช้าก็ต้องเจอแบบนี้นะครับ
วันนี้ประเภทมีนับมีน็อกยังไม่ให้มีให้เห็นนะครับคู่แรกเพชรนั้นก็ กล่อมคู่ต่อสู้ไม่ลงนะครับ ตอนแรกๆที่ขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ผมประกาศน้ำหนักของเพชรเป็น137ปอนด์ ขอแก้ไขนะครับตัวเลขเป็น122ปอนด์นะครับวันนี้เพชรก็อุ่นเครื่องพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์
เพชรบางบอน117นะครับวันนี้อุ่น117
ครับ ตอนแรกเราก็สงสัยเอ๊ะเพชรจะชก137ปอนด์ไหวเลย
ครับ137ต้องเทิดศักดิ์ครับอาจารย์ เทิดศักดิ์
<laughs> บ่าวเทิดครับตอนนี้
ครับ
อยู่ชุมพรเด็กใช่ไหมอยู่ชุมพร
ชุมพร ครับ
เป็น
เดี๋ยวก็คงจะกลับมานะครับ
นายหัวไปแล้ว จะกลับมาไหม
กลับมาครับ
ก็แฟนมวยยังคิดถึงอยู่ทุกคนครับนักมวยในสังกัดของ ก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ ขอบคุณน้ำดื่มรีเจนซี่ด้วยนะครับรีเจนซี่ให้การสนับสนุนก่อเกียรติด้วยดีเสมอมาครับ
แล้วก็มีเพชรใหม่ชูชีพยิมนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ของคุณชูชีพตีโพคานะ
โอ้ ในชุดใหม่ของคุณชูชีพตรีโภคานี่เกิดขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 4-5 คนนะ
ใช่ครับ
เป็นนักมวยประเภทเรา
เรียกว่าต่อยแล้วก็ฉายแววมีอนาคต
อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยนะ
อายุ 19 20 ครับ
คอยติดตามนะครับเพราะว่าโปรโมเตอร์ก่อเกียรตินั้นเรามีโครงการที่จะจัดที่สวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ยทุกเดือน
ครับ
อย่างน้อยถ้าไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดเราก็จะพยายามจัดให้นักมวยได้เคลื่อนไหวได้อุ่นเครื่องกันที่เนี่ยเป็นประจำทุกเดือน
ครับ ก็ติดตามนะครับผลงานของกอเกตโปรดักชั่น ที่สร้างแชมป์โลกมาหลายคนเลยนะครับโอ้โห รัตนชัย สมศักดิ์ครับเทพฤทธิ์เนี่ยนะฮะ แชมป์โลกของกอเกตโปรดักชั่น
ตอนนี้หลอกต่อย
คนต่อไปจะเป็นใครติดตามอาจารย์
น่าลุ้นน่าลุ้น
เป็นเพชรบางบอนไหม ติดตามนะครับ
เพชรบางบอนเพชรมณี
เพชรมณีคนหนึ่งโอ้โห
ได้ทั้งนั้นนี่เพชรมณีเนี่ยอายุยังน้อยด้วย
ครับ ใช่
เพชรจอยแฮก็ได้ข่าวว่ากำลังจะกลับมาฟิตซ้อมให้เหมือนเดิม โอ้โหเอาแล้วครับบอยโดมาจั่วลมไป2หมัดพักสักครู่ครับ ที่เห็นอยู่ในภาพเมื่อสักครู่นะครับดร.ชเวงศักดิ์ลักษณะวิราชนะครับนั่งคุยอยู่กับคุณไพโรจน์ทุ่งทองประธานบริหารสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกขอบคุณ เครื่องดื่มบลูไรเดอร์ครับน้องใหม่มาแรงนะครับผู้สนับสนุนหลักในการจัดการแข่งขันศึกในวันนี้ ขอบคุณน้ำดื่มรีเจนซี่ครับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับ เพชรบางบอนกับ บอยโดไอรถถังจากอินโดนีเซีย ทะเลาะไม่เลิกครับเดินหน้า
นี่ ต่ออีกสัก6 ยกยังยืนไหวนะ
ไหวครับอาจารย์สบายๆเลยบอยโดเนี่ย
บอย โดบอกผมไหวสบายมาก
ครับ
เพชรบอกเพชรบางบอนก็เหมือนกัน ยังได้สบายนี่ต่อยไม่หยุดเลยนะยกสุดท้ายแล้วดูสิครับ
ครับ
ต่อยไปเรื่อยครับดูแกต่อยครับไม่หยุดครับต่อยซ้ายต่อยขวาออกหมัดครับโอ้โหเอาแล้วครับแลกกันตลอดครับว่ายน้ำเข้าหากันเลยครับนนท์
โอ้โหครับเอาละครับ เปิดหน้าแรกเลยครับ แม้แต่น้ำหนักของบอยโดอาจจะเบาลงไปนะครับ เพชรบางบอนก็รอที่จะสวนตลอดครับไม่ยอมไม่ยอมครับเพชรบางบอน
แกต่อยเหมือนต่อยพันชิ่งบอลเลยฮะ โอ้โหเอาเพชรบางบอนแล้วก็โชว์ครับ แม่วันนี้ เทรนเนอร์ส่วนตัวน้องชายครับดูแลอยู่ที่มุม
มีทั้งน้องชายพี่ชายพี่ชายคือเจ้าก๊อฟ
น้องเอกชัยน้องเอกชัย
อาจารย์นิวคุณแม่ก็มานะครับซอโอ คุณพ่อหัวแท็กซี่คุณลุงหมอวิวัฒน์
ครับ
รางวัลพิเศษก็ยังเหมือนเดิมครับหมอวิวัฒน์ 10,000 ในห้างเสือ11ตัวเชิดชัยเอื้อบุญญาน
เหมือนเดิมครับ
2,000 บาท
ครับน็อกได้ไม่ได้นี่แจกหมดนะ
และมีนายประมงด้วยนะครับนายประมง
คุณพรโรจน์
ครับจะมอบสินค้าคุณภาพนะครับปลาอาจิบปรุงรสย่าง
นะครับ เตรียมแจก ครับเรียกว่ากินกันเป็นเดือนเลยนะ
<laughs>
ท้าทายอีกแล้วท้าทายอีกแล้ว แม่ ปลายเอาละครับไล่ครับนาทีสุดท้าย เดินเดินไล่ครับบอยโด ล็อกต้นคอ เดินต่อครับบอยโด ยิงขวามาโดนครับ ยิงขวาเอาละครับต้องบวกขวาโอ้โหโดนขวาครับ เดินเดินเบียดครับ
เพชรบางบอนฮุกซ้ายต่อยขวาครับ บอยโดยังเดินไม่หยุดครับขวาชายโครงบอยโดบอกว่าบอกเป็นหยังครับต่อยมาเยอะๆทนได้อยู่แล้วครับไอ้รถถังไอ้รถถังจะอัดขวา แม่เจ้าแก๊ปไวกว่านะครับแล้วก็สวนด้วยขวา วนไปรอบเวที
ครับดูหน้าตาไม่มีช้ำเลยนะครับทั้งคู่ หน้าตายังใสปิงทั้งคู่ครับเอาแล้วครับลำตัวบน สลับล่างเอาแล้วครับแลกกันแล้วครับ10 วินาทีสุดท้ายเอาแล้วแลกเป็นแลกแลกเป็นแลกตายครับ หมดยกครับ
โอ้โหครับ
พักสักครู่ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามผลการแข่งขันพัก สวนลุมไนท์บาซ่าแห่งนี้ครับองศาเดือดจริงๆครับมาแล้วก็มามันกันท้ายๆจะหมดยกพอดีนะครับและผลการแข่งขันผู้ชนะได้แก่มุมแดงครับ เพชรบางบอนKokietgym ครับชกกันครบ6 ยกนะครับชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ